ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับธรรมะ ในโลกปัจจุบัน คำว่าธรรมะมักถูกมองเป็นเรื่องของพระ เป็นเรื่องของวัด เป็นเรื่องของผู้สูงอายุ หรือเป็นเรื่องของคนที่กำลังมีปัญหาในชีวิต จนต้องหันหน้าเข้าหาศาสนา แต่แท้จริงแล้ว ธรรมะไม่ใช่สิ่งไกลตัวเลย ไม่ใช่สิ่งลึกลับ ไม่ใช่ของสูงส่งที่ต้องเข้าถึงเฉพาะคนบางกลุ่ม ธรรมะคือความจริงที่มีอยู่ในทุกลมหายใจของเรา เราทุกคนมีธรรมะอยู่ในชีวิตตั้งแต่ตื่นลืมตา การยิ้มให้ใครสักคน การให้อภัย การรู้จักอดทน การยอมรับในสิ่งที่เปลี่ยนแปลง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นธรรมะ แต่เพราะความเข้าใจผิด เราจึงคิดว่าการเข้าถึงธรรมะต้องสละโลก ต้องห่มผ้าเหลือง ต้องนั่งสมาธิวันละหลายชั่วโมง ต้องท่องพระสูตร หรือพูดด้วยคำศัพท์สูงๆที่ฟังไม่เข้าใจ ความเข้าใจแบบนั้นทำให้เราห่างจากธรรมะ ทั้งที่ธรรมะอยู่ใกล้เรากว่าที่คิด ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมะมาจากคำว่าธรรม ที่แปลว่าความจริง หรือสภาพธรรมชาติที่เป็นอยู่ เช่น ดิน น้ำ ลม ไฟ เกิด แก่ เจ็บ ตาย ยิ้ม ร้องไห้ ดีใจ เสียใจ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นธรรมะ ธรรมะจึงไม่ใช่ของแต่งเติม ไม่ใช่ของสร้างขึ้น แต่คือของที่มีอยู่แล้ว เราแค่เรียนรู้ที่จะมองเห็นมันให้ชัด เหมือนน้ำใสในแก้วที่มีตะกอนขุ่นอยู่ก้นแก้ว เมื่อเราอยู่นิ่งๆ ตะกอนก็ตกลง น้ำจะใส ธรรมะก็เช่นกัน เมื่อใจเราสงบลง เราจะเริ่มเห็นธรรมที่อยู่รอบตัว ธรรมะไม่ใช่เรื่องของพระเท่านั้น พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนธรรมะแค่ให้พระ แต่ตรัสสอนเพื่อให้มนุษย์ทุกคนเข้าถึงความพ้นทุกข์ได้ ไม่ว่าเขาจะเป็นเจ้าชาย คนยากจน พ่อค้า ชาวนา หรือโจร ในพระไตรปิฎกมีหลายตอนที่พระพุทธเจ้าทรงเทศนาแก่ชาวบ้าน บางครั้งแค่คำสั้นๆ ก็เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เหมือนชายคนหนึ่งที่กำลังจะฆ่าตัวตายเพราะหนี้สิน แต่ได้ยินเพียงคำว่า ความทุกข์มีทางออก เขาหยุด หันกลับมา เรียนรู้ธรรมะ และเริ่มมีชีวิตใหม่ ธรรมะเปลี่ยนชีวิตคนได้จริงๆ หากเราเปิดใจรับมัน ธรรมะไม่ต้องรอให้มีปัญหา หลายคนเริ่มสนใจธรรมะก็ต่อเมื่อชีวิตมีปัญหา แต่จริงๆ แล้วธรรมะคือเครื่องมือป้องกัน ไม่ใช่แค่รักษา หากเราเริ่มศึกษา ฝึกใจ ตั้งแต่ชีวิตยังปกติ เราจะรับมือกับปัญหาได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ความทุกข์ หรือความเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด เหมือนเรือที่มีหางเสือ ต่อให้ลมแรงคลื่นสูง แต่ถ้าควบคุมทิศทางได้ เรือก็ยังไปต่อได้ ธรรมะคือหางเสือนั้นที่ช่วยให้เราผ่านพายุในชีวิตได้โดยไม่ล่มจม เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยธรรมะในชีวิตประจำวัน เวลาโกรธ ลองหยุดแล้วหายใจลึกๆ สักสามครั้งก่อนพูด นั่นคือสติ เวลาเห็นใครลำบาก ลองช่วยเหลือเท่าที่ทำได้ นั่นคือการุณา เวลาเรารู้สึกผิดพลาด แทนที่จะโทษตัวเอง ลองพูดกับใจว่า เรากำลังเรียนรู้ นั่นคือเมตตาต่อตนเอง นี่คือธรรมะในชีวิตจริง ไม่ต้องรอให้เข้าวัด ไม่ต้องรอให้มีเวลา แต่สามารถใช้ได้ทันทีทุกขณะ ธรรมะคือสิ่งที่ทำให้ใจเบา ใจคนเราเหมือนลูกโป่งที่เต็มไปด้วยลม ลมของความอยาก ความโกรธ ความกลัว ความกังวล ธรรมะคือเข็มเล็กๆ ที่เจาะให้ลมเหล่านั้นค่อยๆ ออกไป ไม่ใช่เพื่อให้โป่งแตก แต่เพื่อให้มันเบาพอจะลอยได้ ขอเพียงเราเปิดใจ ไม่ปฏิเสธธรรมะ ขอเพียงเรายอมรับว่ายังมีอะไรที่เราไม่รู้ ขอเพียงเรากล้าที่จะเงียบและฟังเสียงในใจของตัวเอง เราจะเริ่มเห็นว่า ธรรมะไม่เคยหายไปไหนเลย มันอยู่ตรงนี้ อยู่ในตัวเรา และพร้อมจะนำทางให้ใจเราสงบได้เสมอ